สวัสดีครับผมทุกคนต้อนรับเข้าสู่ Lovely Sakura นะคะ ได้ข่าวว่าในโรงเรียนซากุระเนี่ยมีนักเรียนบางคนที่ผิดแปลกค่ะ แปลกยังไง การที่เราทำฉากเนี่ยน่าจะเคยเห็นกันนะคะ มันจะเป็นเหตุบังเอิญก็คือบั๊กนั่นเอง ที่บางคนเนี่ยจะหล่นลงมาจากฟ้าค่ะ ก็ไม่แน่ใจว่าจะเจอหรือเปล่านะ ส่วนใหญ่น่าจะเป็นนักเรียนที่อยู่ชั้นสองชั้นสามนะคะ ชั้นล่างนี่ไม่น่าจะเป็นนะ อ่ะใดๆคือเขายังไม่เข้าเรียนกัน อันนี้คือมีแค่ห้องนี้นะคะ คือห้องเนี้ยจะมาก่อนเพื่อนเลยเนาะหนึ่งทับสองเนี่ย เหมือนเขาแบบไม่ได้เดินมาโรงเรียนอ่ะ เหมือนเขาวาร์ปมาเลยอ่ะ ไม่รู้นะ คือเขาจะเป็นห้องแรกชั้นเรียนแรกที่แบบมากันเต็มห้องแล้วอ่ะ อ่ะเดี๋ยวขอมาดูชั้นสองหน่อยนะคะ เพิ่งจะขึ้นมากัน ไหนดูดิ มันจะมีใครหล่นมาไหม คือมันจะแบบเกิดบั๊กบางอย่างอะนะคะ อ่ะอ่ะอ่ะเธอคนนี้ก็แบบเดินวนไปวนมา เห็นไหม มันจะมีอะไรแปลกๆ เดี๋ยวขอลงไปดูด้านล่าง ห้องของเรานั่นเอง มีไหม จะมีใครที่เป็นนางฟ้าเทวดาตกสวรรค์ เออแต่บางช่องเขาก็ไม่ได้แบบเรียกแบบนี้นะ เขาบอกว่าเป็นมนุษย์ต่างดาว อืม เหมือนกับยานแม่ส่งลงมาอะไรแบบเนี้ย ดูดิ คือพอตั้งใจจะแบบดูว่ามีใครหล่นจากฟ้าไหมอะ ไม่เห็นมีเลยอะ เดี๋ยวขอขึ้นไปชั้นสามนะคะ ชั้นสามก็น่าจะ อ่ะ มากันครบแล้ว โอเค คือไม่เกิดบั๊กแฮะ พออยากเห็น คือไม่เกิดบั๊ก แต่ถ้าไม่อยากเห็นเนี่ย แบบบังเอิญหรือว่าเลื่อนเวลาอะไรอย่างเงี้ย พี่ว่าอาจจะต้องเลื่อนเวลานะ คือการเลื่อนเวลาเนี่ยมันจะทำให้เกมเหมือนมันรวนนะคะ พอมันรวนแล้วมันจะเกิดบั๊กแปลกๆไง เอาล่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะคะ ใครมีความลับอะไรดีๆก็สามารถนำเสนอได้ค่ะ
เรามีการ์ตูนสนุกๆและความลับในเกมซากุระมากมายหากชอบก็กดไลค์กดแชร์และติดตามกันได้นะคะฮ่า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 